ณโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในชนบทเล็กๆ มีอาคารเรียนไม้เก่าๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะของเด็กๆ โรงเรียนแห่งนี้มีครูใหญ่ชื่อสมภพ ผู้มีชื่อเสียงในหมู่ครูและชาวบ้านว่า เป็นคนใจเย็น ใจดี และอดทนที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ใครเคยพบมา เขาไม่เคยใช้ไม้เรียว ไม่เคยขึ้นเสียงใส่ใคร และไม่เคยโกรธ แม้จะถูกยั่วยุเพียงใดก็ตาม คนเราจะเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก แต่เราควบคุมใจตัวเองได้เสมอ เป็นคำพูดที่ครูสมภพพูดกับตัวเองเสมอ วันหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งย้ายมาใหม่กลางเทอม เขาชื่อต้น เด็กชายวัยสิบสามปี รูปร่างผอม แต่แววตาเต็มไปด้วยแรงต้าน เขาเป็นเด็กเงียบ ไม่ค่อยพูด และไม่มองหน้าใครตรงๆ ครูสมภพสังเกตเห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาเดินเข้ามาในโรงเรียน เหมือนคนที่ไม่เชื่อในความเมตตา ต้นเติบโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงทะเลาะ พ่อเป็นคนอารมณ์รุนแรง ดุด่าแม่เป็นประจำ โดยเฉพาะเวลาที่เมา แม่ไม่ได้เข้าข้างเขาเท่าไหร่ เธอมักจะระบายความเครียดใส่เขา บ่นว่าเขาเป็นภาระ เป็นตัวถ่วงชีวิต เวลาที่เขาทำดีกลับไม่มีใครสนใจ เวลาที่ทำผิดกลับถูกด่ารุนแรง เขาเคยเก็บขวดไปขายแล้วซื้อขนมเล็กๆมาฝากแม่ด้วยความดีใจ แต่แม่กลับตวัดตามองแล้วพูดเสียงดังปนหงุดหงิด ซื้อของมาให้ทำไม ทำไมไม่เอาเงินไปซื้อข้าวกินเอง แม่เหนื่อยนะ อย่าทำตัวเป็นภาระให้แม่ต้องหาเลี้ยงอยู่คนเดียวได้ไหม เขานิ่งไป หยิบขนมที่ตกบนพื้นขึ้นมาเงียบๆ ตอนนั้นเขาไม่รู้จะร้องไห้หรือโกรธใครดี เขาเคยวาดรูปครอบครัวไว้ที่ผนัง พ่อแม่ยิ้มให้เขา แต่พอพ่อเห็นเขากลับโดนด่าว่า อย่ามโน แล้วลบรูปออก ตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มเรียนรู้ว่า อย่าทำดีเพื่อใคร อย่าไว้ใจความใจดีของใครทั้งนั้น เพราะสุดท้ายเขาก็จะทำให้เรารู้ว่าเราไม่คู่ควรกับมัน ต้นทดสอบครูสมภพทุกวิธี วางหมากฝรั่งบนเก้าอี้ครู แอบเปิดโทรศัพท์เสียงดังกลางคาบ วันหนึ่งถึงกับเทน้ำปลาในแก้วน้ำครู แต่ครูสมภพกลับพูดเพียงว่า ของมันหาย เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ แต่ใจเราน่ะ ถ้าหายไปมันไม่กลับมาง่ายๆหรอกนะลูก เพื่อนถามต้นว่า มึงไม่กลัวเหรอว่าครูจะโกรธเอาหน้า ต้นยักไหล่แล้วตอบว่า ไม่มีใครดีได้ตลอดหรอก เดี๋ยวก็เห็นท่าแท้ รอดูอยู่เนี่ย เมื่อโรงเรียนเปิดรับเงินบริจาคเพื่อสร้างห้องสมุดใหม่ ต้นวางแผนขโมย เขาทำตัวดีจนคนไว้ใจ แล้วคืนหนึ่งเขากับเพื่อนแอบขโมยเงินทั้งหมดจากห้องเก็บของ วันต่อมาครูสมภพพูดกับทั้งโรงเรียนว่า เงินบริจาคน่ะยังหามาใหม่ได้ แต่ใจที่หายไปน่ะ ถ้าเราไม่รู้ทัน มันอาจจะไม่กลับมาอีกเลย หลังจากวันนั้นที่เงินบริจาคหายไป ข่าวลือแพร่สะพัดทั่วทั้งโรงเรียน เด็กหลายคนเริ่มซุบซิบใส่ร้ายกันเอง บางคนร้องไห้ บางคนกล่าวโทษกันอย่างไร้เหตุผล แต่มีอยู่คนเดียวที่เงียบ ต้นนั่งนิ่งไม่มีสีหน้า ไม่มีแววตา ไม่มีคำแก้ตัว เขารู้ดีว่าไม่มีใครเห็นเขาทำ แต่เขาก็รู้ ครูสมภพรู้ เย็นวันนั้น ต้นเดินเข้าไปในห้องพักครูขณะที่ไม่มีใครอยู่ วางจดหมายไว้ในลิ้นชัก แล้วหายตัวไปจากโรงเรียนโดยไม่ร่ำลาใคร ต่อมาครูพบจดหมายในลิ้นชัก เขียนด้วยลายมือของต้นว่า ครูครับ ผมรู้ว่าครูรู้ ผมควรเปลี่ยน แต่ผมกลัว กลัวว่าถ้าผมทำดีแล้วไม่มีใครเชื่อ ผมจะเจ็บซ้ำ แต่ครูไม่เคยเปลี่ยน ครูคือคนแรกที่ผมไม่เคยเชื่อ แต่กลับลืมไม่หลง ไม่มีการจับ ไม่มีการแจ้งความ ครูสมภพไม่ยืนยันว่าใครเป็นคนทำ แม้ตำรวจมาถามเขาก็เพียงตอบว่า ผมไม่อยากทำลายอนาคตใคร โดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีอนาคตรออยู่ ข่าวลือบอกว่าต้นหนีไปอยู่กับญาติห่างๆที่ต่างจังหวัด บางคนว่าเขาไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า บางคนบอกว่าเขาออกไปทำงานใช้แรงตั้งแต่นั้น แต่ไม่มีใครรู้แน่ และครูสมภพก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลย เขาเพียงแต่เดินผ่านบอร์ดนักเรียนเก่าเหมือนเช่นทุกวัน และหยุดมองอยู่เฉยๆ นิ่งนานกว่าทุกครั้ง ไม่มีคำพูด ไม่มีการเรียกชื่อ แต่ในแววตาของเขายังมีบางอย่างที่ไม่เคยจางหายไป เหมือนครูยังเชื่อเสมอว่าเด็กคนหนึ่งที่เคยเดินหลงทาง ยังอาจกลับมาในวันหนึ่ง หลายปีต่อมา ต้นกลับมาในวันหนึ่ง เขาเขียนในสมุดเยี่ยมชมของห้องสมุดว่า ผมยังไม่กล้าขอโทษ แต่ผมกล้าบอกว่า ครูคือแสงสว่างแรกในชีวิต แสงที่ไม่เคยส่องเพื่อให้ใครเห็น แต่เพื่อให้ใครบางคนเดินออกมาจากความมืดได้ด้วยตัวเอง ครูสมภพอ่านแล้วเพียงยิ้มและพูดกับตัวเองว่า ความดีน่ะ มันไม่ใช่ไว้เปลี่ยนคนอื่นหรอกลูก มันเอาไว้กันไม่ให้เรากลายเป็นคนที่เราเองยังรับไม่ได้ต่างหาก ในงานวันครูปีถัดมา ต้นในวัยหนุ่มขึ้นเวที เขากล่าวว่า สวัสดีครับ ผมคือเด็กที่เคยขโมยเงินโรงเรียน เด็กที่เคยเกลียดครูสมภพ แต่เพราะครูไม่เคยตอบโต้ผมด้วยความโกรธ ผมถึงไม่กล้าตอบโต้ชีวิตด้วยความเลวอีกต่อไป เขาเล่าชีวิตหลังจากหนีไป ทำงานใช้แรงงาน เรียนกศน และตอนนี้กลับมาเป็นครูอาสาในหมู่บ้านห่างไกล ผมไม่แน่ใจว่าเคยดีพอให้ใครให้อภัย แต่ผมแน่ใจว่าความดีของครูยังอยู่ในใจผมเสมอ ครูสมภพเดินขึ้นไป โอบไหล่เขาแน่น ไม่ต้องพูดอะไร แค่ยิ้มก็เพียงพอแล้ว